สภาพเอ่อของผมก็ถือว่าว่าเต็มร้อยดีครับก็ไม่มีปัญหาการบาดเจ็บอะไรรบกวนอาจจะมีเอ่อตึงกล้ามเนื้อนิดหน่อยเพราะว่าเพิ่งมีเกมมาแต่ว่าก็ก็เป็นเรื่องปกติครับส่วนสภาพ เอ่อโดยรวมของทีมก็ถือว่าอยู่ในในเอ่อ มันก็มีเกมติดต่อกันมามาหลายคนก็มีเกมต่อเนื่องมาครับทีมใหญ่ๆก็จะมีหลายถ้วยที่ต้องเล่นก็ แต่ว่าทุกคนก็ก็ถือว่าพยายามจะจะ ทำให้ร่างกายตัวเองกลับมาสมบูรณ์ให้ได้เร็วที่สุดครับก็อาจจะมีอาการล้านิดหน่อยเป็นเรื่องปกติครับ
ครับพี่เชคครับ ตอนเนี้ยปัญหาของทีมชาติไทยเนี่ยคือการที่ตอนนี้มีกองหน้าตัวเป้าแค่คนเดียวครับ การที่พี่เช็คอาจจะต้องมีการโยกตำแหน่งเนี่ย พี่เช็คมองว่าไงบ้าง
ก็จริงๆผมก็ถ้ามองมองอีกแง่แง่อีกแง่หนึ่งก็คิดว่าอาจจะเป็นเรื่องที่ดีของของต้นด้วยที่จะได้มีโอกาสได้ลงสนามเอ่อ ได้เล่นเยอะมากขึ้นนะครับได้เป็นตัวจริงแล้วก็ส่วนผมเองถ้ามีโอกาสได้ไปเล่นก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่แล้วเพราะว่า ก็ส่วนตัวก็พร้อมจะจะเล่นในทุกตำแหน่งให้กับทีมชาติไทยอยู่แล้วครับ
มองปัญหาอย่างอะไรที่เกิดขึ้นในคิงส์คัพต้องปรับปรุงกับรายการนี้บ้างครับเชฟบอล
จริงๆใน King Cup ก็ ผมว่าโดยรวมก็ก็ไม่ได้แย่นะทุกคนก็ก็เล่นได้ได้ ตามมาตรฐาน ของตัวเองอาจจะไม่ได้ผลการแข่งขันที่เราต้องการแต่ว่ามันก็มันก็สามารถคิดว่านำมาต่อยอดได้ในในการแข่งเจอกับไต้หวันในรอบนี้ครับอาจจะมีหลายๆคนที่ไม่ได้มา ที่ไป King Cup แล้วไม่ได้มารอบนี้แต่ว่าคนที่มารอบนี้ก็คิดว่าน่าจะทดแทนกันได้ครับ
ทีมชาติไทยมีโอกาสจะปรับระบบเป็นเป็นการเล่นแบบ false nine โดยที่ไม่มีกองหน้าตัวเป้าไหมเรามีโอกาสได้ไหมครับจากที่คลุกคลีกับทีม
ก็จริงๆอันนี้ผมก็ก็คิดว่ามันก็เป็นไปได้หมดนะครับเพราะว่า เอ่อโค้ชเขาเองก็ต้องพยายามจะ ปรับเปลี่ยนแผนการเล่นให้มันเหมาะกับ ทีมชุดนั้นๆที่ที่มีอยู่ด้วยอะไรเงี้ยถ้าถ้า รอบนี้อาจจะเปลี่ยนไปเล่นแผนอื่นก็อาจจะมีโอกาสแต่ว่าอันนี้ผมก็ก็ไม่รู้ใช่ไหมพี่ก็ต้องก็ลองรอดูกันเหมือนกันนะครับครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมชาติไทยด้วยครับพวกเราก็จะเก็บ สามแต้มให้ได้ทั้งสองเกมทั้งในบ้านแล้วก็ไปเยือนพยายามจะ เก็บชัยชนะให้ได้ทั้งสองเกมครับผม